จ้า วันนี้จะพามาทำแกงขี้เหล็ก ใส่ใบยะนางนะจ๊ะ อันนี้เราคือเราต้มขี้เหล็กให้เปื่อยนะคะ ต้มสักสองน้ำเพื่อให้หายขมนะคะ แล้วเราก็ คั้นน้ำยะนางใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้ม ขี้เหล็กกันก่อนนะจ๊ะ เราจะต้มขี้เหล็ก เคี่ยวใส่ใบยะนางไปก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูนะจ๊ะ หมูสามชั้นที่เรารวนนะจ๊ะ เราจะใส่ลงไปด้วย แล้วก็พริกแกงนะจ๊ะ เราจะเคี่ยวน้ำยะนางกับ ขี้เหล็ก ให้มันเดือดก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปนะจ๊ะ จ้า เราจะเคี่ยวยอดนางไปเรื่อยๆนะจ๊ะ น้ำยอดนางกับขี้เหล็กเคี่ยวไปเรื่อยๆ ปิดฝารอเดือดก่อนนะจ๊ะ จ้า หลังจากที่เราเคี่ยว น้ำยอดนางกับขี้เหล็กเข้ากันแล้ว เดือดได้สักพักหนึ่งเราก็ใส่พริกแกงลงไป คนไปนะจ๊ะ ให้พริกแกงเข้าขี้เหล็ก ยะนาง หอมเลย ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลย จากที่ใส่ปลาร้าไปแล้วนะจ๊ะ เราก็ จะให้ขี้เหล็ก เดือดสักเล็กน้อยนะจ๊ะ จ้ะ หอมมากเลย วันนี้ต้อง แซ่บๆอีกแล้ววันนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงนัวลงไป ผงนัวเสร็จแล้วเราก็ใส่หมู สามชั้นที่เรารวนให้แห้งไว้นะจ๊ะ ถ้าเป็นบางคนเขาก็ใช้กากหมูได้นะจ๊ะ แต่อันนี้ชอบที่จะใส่หมูสามชั้นแล้วรวนให้แห้งนะจ๊ะ เสร็จเราก็คนไปเรื่อยๆให้เดือดสักพักหนึ่ง หอมมากเลยจ้า พอเดือดเข้ากันแล้ว เราก็จะมาถึงขั้นตอนชิม ชิมดูว่าได้รสชาติ เผ็ด เค็ม หรือเปล่านะจ๊ะ โอ้หอมมากเลยจ้าพี่น้องเอ้ย เราขอชิมก่อนนะจ๊ะ อร่อยมากเลย ขี้เหล็กนะจ๊ะถ้าเราต้ม ใส่น้ำ แล้วก็คั้นแบบแห้งๆนะจ๊ะจะทำให้ความขมของขี้เหล็ก น้อยลงนะจ๊ะ หลังจากที่สุกแล้วเราก็จะมาตักใส่จานนะจ๊ะ ตักใส่ถ้วยนะจ๊ะ ชิม กินกับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะแกงขี้เหล็ก จ้านี่ก็คือแกงขี้เหล็ก แบบใส่ใบยะนางนะจ๊ะ ไม่ได้ใส่กะทินะจ๊ะ รสชาติจัดจ้าน ขมนิดๆ จ้าคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ